นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับต่อจากนั้นถ้าน้องๆท่านใดมีข้อสงสัยข้อซักถาม ก็สอบถามลุงได้นะลุงนะแต่ถ้ามีหน่อยเราก็ต้องไปดูเต่าตัวจริงนะเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอวิดีทัศน์กันก่อนนะครับขอเชิญครับ
ประเทศไทยมีพื้นที่ทางทะเลมากกว่า สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร และชายฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยและอันดามัน รวมกันยาวถึง สามพันสิบ กิโลเมตร ทำให้ประเทศไทยได้รับประโยชน์ทั้งในด้านเศรษฐกิจ มูลค่าผลประโยชน์ทางทะเลไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ล้านล้านบาทต่อปี โดยมาจากการทำประมง การขนส่งทางทะเล การท่องเที่ยว น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ด้านสังคมจากการสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นผ่านการสร้างอาชีพของคนในชุมชนริมทะเล
โอ้
รวมถึงด้านสิ่งแวดล้อมจากความหลากหลายของระบบนิเวศ การรักษาสมดุลระหว่างการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืนและเป็นธรรม จึงเป็นกลไกที่จะทำให้ประเทศไทยยังคงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล และสามารถพัฒนาประเทศที่ยั่งยืน
สวยมากเลยอ่ะเฮง
กองทัพเรือเป็นหน่วยงานหลักในการปกป้องรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลดังกล่าว
ว้าวใช้ได้
ทั้งในภาวะปกติและภาวะความขัดแย้ง จึงมีภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งในการดูแลคุ้มครอง การประกอบกิจกรรมทางทะเล และการรักษาความมั่นคงทางทะเล เพื่อเป็นหลักประกันการได้มาซึ่งผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของประเทศ อีกภารกิจที่กองทัพเรือให้ความสำคัญ คืองานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นการดำเนินโครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งนอกจากจะเป็นการสนับสนุนการดำเนินโครงการตามพระราชดำริแล้ว ยังเป็นการสร้างความร่วมมือร่วมใจในการร่วมกันดูแลรักษาทรัพยากรทางทะเลให้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมทางทะเล ตลอดจนเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนได้เห็นถึงคุณค่าของทรัพยากรทางทะเล นำไปสู่ความสมดุลทางธรรมชาติและการพัฒนาที่ยั่งยืนสืบไป อย่างไรก็ตาม ทุกท่านทราบหรือไม่ว่า หนึ่งในสัตว์ทะเลที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ และยังเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย ก็คือเต่าทะเล อย่างเช่น เต่าตะหนุจะกินหญ้าทะเลและสาหร่ายทะเลเป็นอาหาร ทำให้หญ้าทะเลและสาหร่ายทะเลแพร่ขยายพันธุ์มากขึ้น ซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งหลบภัยและแหล่งอาหารของสัตว์น้ำขนาดเล็กแล้ว ยังผลิตออกซิเจนให้เพิ่มมากขึ้น ส่งผลต่อการเพิ่มจำนวนปะการัง และปะการังก็เป็นแหล่งหลบภัยและแหล่งอาหารของปลาด้วยเช่นกัน ดังนั้นจึงทำให้จำนวนของปลาเพิ่มมากขึ้นด้วย ในระยะยาวการประมงของไทยจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจ ในปัจจุบันความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติของทะเลไทยมีแนวโน้มที่ลดน้อยลง สัตว์ทะเลหลายชนิดใกล้จะสูญพันธุ์ โดยเฉพาะเต่าทะเล เช่น เต่ามะเฟือง เต่าหญ้า ซึ่งในอดีตเคยมีเป็นจำนวนมาก แต่ปัจจุบันกลับลดน้อยลงทุกที เพราะว่ามนุษย์นิยมเอากระดองเต่าทะเลไปทำเครื่องประดับ โดยเฉพาะกระดองเต่าที่มีความสวยงาม เช่น กระดองเต่ากระและเต่าตะหนุ และยังรวมถึงการทำร้ายเต่าด้วยวิธีอื่นๆ เช่น ในเวลาที่แม่เต่าทะเลขึ้นมาวางไข่บนชายหาด บางทีก็ติดอวนดักปลาของชาวประมงตายเป็นจำนวนมาก ถึงแม้แม่เต่าทะเลจะขึ้นมาวางไข่ได้ พวกมนุษย์ใจร้ายบางคนก็ยังเก็บเอาไข่เต่าไปกิน หรือไม่ก็เอาไปขาย เมื่อเกิดเป็นตัวยังกลายเป็นอาหารของพวกเหยี่ยว อีกา และนกต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์เลื้อยคลานและปลาปูในทะเลที่คอยทำร้ายให้เต่าทะเลนั้นมีจำนวนลดน้อยลง กองทัพเรือจึงสงวนพื้นที่เกาะในอ่าวสัตหีบ ซึ่งมีแม่เต่าวางไข่ชุกชุม นั่นก็คือเกาะคราม เกาะอีราม และเกาะจาน ไว้เป็นพื้นที่สำหรับให้แม่เต่าขึ้นวางไข่โดยเฉพาะ และจัดตั้งศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ ภายใต้การดูแลของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ต่อจากนี้เราจะมาทำความรู้จักชีวิตของเต่าทะเลกันให้มากขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าของเต่าทะเลที่นับวันจะมีจำนวนลดน้อยลงทุกที เต่าทะเลเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เกิดมาบนโลกเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีที่แล้ว อาศัยในทะเลเขตร้อนและอบอุ่น ใต้ท้องทะเลไทยได้สำรวจพบพันธุ์เต่าทะเล สี่ ชนิด ได้แก่ เต่าตะหนุ เต่ากระ เต่าหญ้า และเต่ามะเฟือง ลักษณะโดยทั่วไปของเต่าทะเล เท้าทั้งสี่ข้างจะแบนเหมือนใบพาย ส่วนหัวมีขนาดใหญ่ ไม่สามารถหดหัวเก็บเข้ากระดองได้เหมือนเต่าบก
ขออะไรเยอะ
เมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ เต่าทะเลที่มีอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี จะเดินทางกลับมายังแหล่งกำเนิดเดิมเพื่อผสมพันธุ์ สำหรับการผสมพันธุ์ของเต่าตัวเมียหนึ่งตัว จะผสมพันธุ์กับเต่าตัวผู้ได้หลายครั้ง และหลายตัว เพื่อเก็บน้ำเชื้อไว้ผสมกับไข่ โดยที่แม่เต่าหนึ่งตัวสามารถวางไข่ได้ประมาณ สามถึงห้า ครั้งในหนึ่งฤดูกาล หลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ในช่วงเวลากลางคืน น้ำจะขึ้นสูงสุด แม่เต่าจะทำหน้าที่เป็นผู้ให้กำเนิด โดยขึ้นวางไข่บนชายหาดที่เงียบสงบ ใช้เท้าทั้งสี่ข้างขุดหลุม จนได้ความลึกที่ต้องการ แล้วจึงเริ่มวางไข่ มากหรือน้อยจะแตกต่างกันไปตามชนิดและความสมบูรณ์ของเต่าทะเล จากนั้นจึงกลบหลุมไข่แล้วคลานกลับไปยังทะเล ปล่อยให้ธรรมชาติเป็นผู้ปกป้องดูแลต่อไป ในระหว่างการดูแลเต่าทะเลนั้น ทางศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล มีการดูแลเต่าทะเลอย่างใกล้ชิด โดยมีขั้นตอนการดูแลตั้งแต่แรกเริ่ม ซึ่งเมื่อถึงฤดูวางไข่ ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม เจ้าหน้าที่จะเดินสำรวจและเก็บรวบรวมไข่เต่าบริเวณชายหาดเพื่อนำไปเพาะฟักที่โรงเพาะฟัก ซึ่งต้องใช้เวลาเพาะฟัก สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า วัน พอไข่ฟักออกมาเป็นตัวแล้ว ก็นำมายังบ่ออนุบาลลูกเต่า และในช่วง ห้าถึงเจ็ด วันแรก ลูกเต่ายังไม่ต้องกินอาหาร เพราะว่าอาศัยอาหารจากถุงไข่แดงที่อยู่ตรงหน้าท้องเลี้ยงตัวเอง แต่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะให้อาหารวันละสองครั้งเช้าเย็น และทุกๆวันหลังจากให้อาหารแล้ว เจ้าหน้าที่จะคอยเปลี่ยนน้ำเพื่อไม่ให้น้ำเน่าเสีย และเวลาเต่าทะเลป่วย เจ้าหน้าที่ก็จะคอยให้ยาและก็รักษาจนหายดี เมื่อเต่าทะเลอายุ สามถึงหก เดือน ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง โตพอที่จะหาอาหารเอง และเอาตัวรอดได้แล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะนำไปปล่อยกลับสู่ทะเล เพื่อให้เต่าทะเลได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติของตัวเองอย่างอิสระ นอกจากนี้ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ ก็ยังเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยว หรือผู้ที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้และรู้จักกับเต่าทะเลมากยิ่งขึ้น ด้วยการรับฟังบรรยายโดยวิทยากร และก็นำชมนิทรรศการ รวมทั้งยังสามารถใกล้ชิดกับเต่าทะเล โดยมาเที่ยวชมที่บ่ออนุบาล และที่เห็นเป็นกิจกรรมการปล่อยเต่าทะเลคืนสู่ธรรมชาติ ซึ่งทำเป็นประจำทุกปี ปีละหลายๆครั้ง เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกิจกรรม เป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล การดำเนินงานของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ มุ่งหวังที่จะเพิ่มจำนวนเต่าทะเลให้มากขึ้น และเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้การอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล ทั้งนี้การอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลไม่ใช่เป็นเพียงแค่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะร่วมกันอนุรักษ์ โดยการช่วยกันรณรงค์ไม่ซื้อสิ่งของที่ทำจากเต่าทะเล ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่คุกคามบริเวณที่เป็นแหล่งอาศัย แหล่งอาหาร และแหล่งวางไข่ของเต่าทะเล และสุดท้ายช่วยกันเผยแพร่ความรู้ เพื่อย้ำเตือนให้คนไทยทุกคน ร่วมกันใส่ใจในการอนุรักษ์เต่าทะเล เพื่อให้ท้องทะเลไทยคงความอุดมสมบูรณ์ตลอดไป
จะไลฟ์สด การอนุรักษ์เต่า ระวังนะ
ก็ผ่านไปนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเต่าตัวจริงนะครับเดี๋ยวเราก็มาทบทวนหรือว่ามาสรุปเกี่ยวกับประเภทและชนิดของเต่าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะออกไปดูตัวจริง อ่าอันนี้ก็จะเป็นประเภทชนิดและประเภทของเต่านะครับที่ พบในโลกของเรานะครับก็มีด้วยกันสี่ชนิดนะครับ
เต่าที่ใหญ่มากเลยนะ
ส่วนอันนี้คือเต่า ที่พบขึ้นวางไข่ที่ประเทศของเรานะครับก็จะมีด้วยกัน สี่ชนิดนะครับก็จะมีเต่ากระเต่าตะหนุเต่าหญ้าเต่ามะเฟืองนะครับ ปัจจุบันเต่าหัวค้อนนะครับมาไม่พบขึ้นไข่ที่ประเทศของเราแล้วก็จะเหลือแค่สี่ประเภทนะครับคือเต่า ตะหนุเต่าหญ้าเต่ากระเต่ามะเฟืองนะครับ ส่วนแหล่งที่พบนะครับก็จะแบ่งเป็นสองโซนนะครับคือฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยนะครับฝั่งอันดามันตั้งแต่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สตูลก็จะพบทั้งสี่ชนิดนะครับทั้งเต่าตะหนุเต่า เต่ากระเต่าหญ้าเต่ามะเฟืองนะครับ ส่วนฝั่งอ่าวไทยนะครับก็จะมีแค่สองชนิดนะครับก็คือเต่ากระกับเต่า ตะหนุนะครับเช่นเดียวกันนะครับที่ศูนย์ของเราที่น้องๆจะเข้าไปชมเนี่ยก็จะมีแค่เต่าตะหนุกับเต่ากระเท่านั้นนะครับส่วนเต่ามะเฟืองกับเต่าเต่าหญ้าเราไม่มีให้ชมนะครับ อันนี้คือลักษณะของเต่าตะหนุนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดู ว่าเต่าแต่ละชนิดเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็สังเกตที่ปากนะครับเต่าตะหนุปากจะกลมนูนนะครับปากจะกลมนูนกระดองจะเรียบนะครับขอบกระดองจะเป็นสีน้ำตาลอมส้มออกเหลืองนะครับตัวโตเต็มที่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับพวกนี้ก็จะกินหญ้าทะเลพวกสาหร่ายหรือว่าสัตว์ สัตว์เล็กๆเป็นอาหารนะครับ ต่อมาก็คือเต่ากระนะครับเต่ากระดูง่ายๆนะครับก็ดูที่ปากปากของเขาจะแหลมเป็นงอยเหมือนปากเหยี่ยวนะครับ กระดองข้างหลังเนี่ยก็จะเรียงซ้อนกันจะเป็นแผ่นนะครับขอบกระดองก็จะเป็นกระ เต่ากระก็จะมีตัวขนาดเล็กกว่าเต่าตะหนุนะครับตัวเต็มที่ก็ประมาณหนึ่งร้อยเซนนะครับ
นี่
ต่อไปก็คือเต่ามะเฟืองนะครับจะเป็นเต่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับในบรรดาสี่ชนิด ที่เราพบที่ประเทศของเรานะครับ ตัวโตเต็มที่ของเขาก็คือสองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบเซนนะครับน้ำหนักประมาณ หนึ่งพัน กิโลนะครับ ลักษณะพิเศษก็คือ เต่าเต่าเต่ามะเฟืองนะครับกระดองของเขาเนี่ยจุดเด่นก็เปลือกหนังหุ้มแข็งนะครับเป็นเปลือกหนังหุ้มแข็ง กระดองจะเป็น เป็นนูนๆคล้ายๆกับผลมะเฟืองหรือลูกมะเฟืองนะครับก็เลยเรียกง่ายๆว่าเต่ามะเฟืองนะครับ เรามีวิดีโอตัวจริงให้น้องๆได้ดูนะครับอันนี้คือขนาดเท่าตัวจริงของเขานะครับ
โอ้ ตัวใหญ่ของ
ขนาดตัวประมาณสองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบเซน้นะครับน้ำหนักประมาณ
โอ
หนึ่งพัน กิโล
กระดึบ ใช่ตัวใหญ่มากเลย อืม
สุดท้ายก็คือเต่าหญ้านะครับ เต่าหญ้าจะเป็นเต่าที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาสี่ชนิดนะครับ ตัวโตเต็มที่ก็ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ลักษณะกระดองก็คือจะออกสี เทาอมเขียวนะครับเป็นหญ้านะครับ จะกินอาหารอยู่ตามกระแสนี้เป็นหลักนะครับสมัยก่อนที่ประเทศเรามีเยอะนะครับเต่าหญ้าแต่ทุกวันนี้เริ่มน้อยลงนะครับ ต่อไปเป็นการดูเพศของเต่านะครับสำหรับการดูเพศของเต่าให้เราดูที่หางนะครับหางของเต่านะครับที่โผล่พ้นมาจากกระดองนะครับด้านหลังเลยนะครับ ถ้าหางยาวๆนะครับโผล่จากกระดองด้านหลังประมาณหนึ่งศอกก็จะเป็นตัวผู้หรือเพศผู้นะครับถ้าหางสั้นๆโผล่จากกระดองประมาณหนึ่งฝ่ามือหรือหนึ่งคืบก็จะเป็นตัวเมียนะครับ แล้วก็ ไข่ของเต่าหนึ่งไข่ไข่เต่าหนึ่งใบและหนึ่งลูกเนี่ยนะครับก็จะสามารถ จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้นะครับในไข่หนึ่งใบเนี่ยคือสามารถจะฟักออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้ขึ้นอยู่กับ
อืมทำไมคนต้องกด กดเยอะๆหน่อยนะ
อุณหภูมิประจำห้องของแต่ละหลุมนะครับถ้าหลุมไหนอุณหภูมิสูง เกินสามสิบสองก็จะเป็นเพศเมียนะครับถ้าต่ำกว่ายี่สิบแปดก็จะเป็นเพศผู้นะครับ ต่อไปก็คือสาเหตุการลดลงของลูกเต่าทะเลและก็เต่าทะเล อันนี้วิดีโอนี้ก็คือแสดงลูกเต่านะครับให้เห็นตั้งแต่ลูกเต่าแรกเกิดนะครับออกจากหลุม แล้วก็จะเดินลงสู่ทะเลตามธรรมชาตินะครับแต่ระยะทางจาก จากจากหลุมถึงทะเลนี่ครับว่าเขาจะเดินอะไรบ้างนะครับเต่าแรกเกิดตัวยังเล็กนะครับกระดองยังไม่แข็งนะครับยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับกระดองยังนิ่มอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็จะเป็นอาหารของสัตว์ชั้นล่างนะครับประเภทพวกนกพวกเหยี่ยวหรือแม้กระทั่งลงในน้ำก็จะเป็นอาหารของปูปลานะครับปลาก็กินได้นะครับ ระยะทางแค่ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ ตามสถิตินะครับถ้าเราปล่อยให้ลูกเต่าเกิดเองตามธรรมชาติเนี่ยโอกาสรอดเปอร์เซ็นต์การรอดจะน้อยมากนะครับ พันตัวจะรอดแค่ตัวหรือสองตัวนะครับ เป็นอาหารพวกนกพวกเหยี่ยวมาแล้วครับไล่จับไล่กินแล้ว เริ่มมาทะเลแล้ว สังเกตเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะครับไอตัวที่รอดลงไปทะเลก็จะไปโดนปูนะครับปูก็จับกินได้ หรือตัวที่เหลือ ปูมาแล้วครับ
โอ้ จะเป็นปูแล้วก็เต่านะฮะ
การเลี้ยงลูกไข่เต่า
โอ้โอ้โอ้ เนี่ยมันจะล่านะฮะ
ใช้เวลามากกว่า ยี่สิบ ปีถึงวัยเจริญพันธุ์
เต่ามันจะมีกระดูกสันหลัง
จริงเหรอ
อืม
แล้วก็ถูกสัตว์ใหญ่กินเป็นอาหาร
จริง โอ้มันเป็น
ขณะเป็นไข่
มันปลาโอ้โห
ตัวอ่อน
ไม่ควรได้ไม่ควร
สภาพแวดล้อมในทะเลเปลี่ยนไป
เราให้นะครับ
ใช่ วิธีกำหลีกเลี่ยงก็คือ
ต่อไปสาเหตุ
โดยมนุษย์
การลดลงของลูกเต่าหรือแม่เต่านะครับฝีมือของมนุษย์
มันมีคนดูมาสองคนเลยอ่ะ
อันดับแรกก็คือ
น้ำไข่เต่ามา
มนุษย์นะครับไป
แหล่งวางไข่ถูกเปลี่ยนสภาพ
รบกวนแหล่งวางไข่ของแม่เต่านะครับซึ่งชายหาดที่เป็นแหล่งวางไข่ของแม่เต่าปัจจุบันมนุษย์เราเข้าไปบุกรุกไปรบกวนนะครับมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับทำให้เต่าแม่เต่าไม่สามารถจะขึ้นมาไข่ได้นะครับ ต่อมาก็คือการติดเครื่องมือประมงนะครับพวกแหพวกแหพวกอวนนะครับ เต่าทะเลนะครับเป็นสัตว์ที่ไม่ที่หายใจด้วยปอดนะครับปอดเขาอยู่ด้านหลังกระดองสองข้างนะครับและคอเขาเนี่ย ไม่สามารถ เก็บคอหรือของหัวเข้าในกระดองเหมือนเต่าบกธรรมดาได้นะครับเวลาติดอวนเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาตัวรอดจากอวนได้
หรือว่าเสื้อแขนยาวมา มันหนาวกันตอนนี้
ดี
ดูแฟรงค์ดิ
ปกติเขาจะหายใจด้วยปอดแล้ว
แฟรงค์หนาวปะ แฟรงค์หนาวไหม
จะขึ้นมารับอากาศทีหนึ่งก็จะอยู่ใต้น้ำได้ประมาณ
ไม่เป็นไร
มันไม่หนาวแล้วมันจะใส่เพื่ออะไร
สองถึงสี่ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าติดอวนเนี่ย
ไม่รู้
ขึ้นมาหายใจไม่ได้เราไม่น้องเสียชีวิตนะครับ
มันใส่ได้ไหม
สาเหตุต่อมาก็คือขยะนะครับการทิ้งขยะ เต่าทะเลไม่สามารถที่จะแยกแยะได้นะครับว่าขยะที่ลอยมาเนี่ยเป็นอาหารกินได้หรือกินไม่ได้นะครับเขาก็รับเอากินลงไป พอกินเข้าไปแล้วพลาสติกนะครับก็ไม่ย่อยครับพลาสติกก็ไม่
มันก็ ก็เลยแยกกันว่ามันไม่ได้มันอาจน่าจะเป็น
ย่อยสลาย
รู้
พวก
ในกระเพาะใน
ป่ะแมงสาบ
แมงกะพรุน
ลำไส้นะครับ
ว่านำ
เอยหรืออะไรเอย
แล้วก็แพ้ตัว
นำ
เขา
มัน
ผัก
ก็ขับถ่าย
ก็ดู
เครื่องประดับ
ไม่ได้ก็เสียชีวิตนะครับ
บางเต่ามันก็ดูออกมั่งไม่ดูดูไม่ออกมั่ง
ต่อมาก็คือสมัยก่อนนะครับมนุษย์เราจะฆ่าเต่า
เต่ามันก็เลยคิดว่ามันเป็นแมงกะพรุนนะฮะ
โดยไม่คำนึงว่าเป็นพ่อเต่าหรือแม่เต่านะครับเพื่อเอากระดองอย่างเดียวนะครับ
ในทะเลมีขยะ
ถ้ามีเนี่ยโอ้โห
เอากระดองมาเป็นเครื่องประดับเป็นเฟอร์นิเจอร์
มีเศษถ้ามีเศษแก้วอะแล้วถ้าเราเผลอเหยียบเลือดจะไหลอะ
เป็นต่างหูเป็นกำไลเป็นข้อมือ นะครับหรือแม้กระทั่งไขมันนะครับไขมันของเต่าก็เอามาเป็นส่วนส่วนประกอบหรือส่วนผสมของพวกสบู่พวกน้ำหอม
เออ ไม่ได้
หรือโฟมล้างหน้าเครื่องสำอางต่างๆนะครับ
พิมพ์แบตเท่าไหร่ละ
ต่อไปคือแนวทางในการอนุรักษ์นะครับอันดับแรกก็คือ
เจ็ดสิบห้า
ปฏิบัติตามกฎหมายอนุรักษ์และคุ้มครองเต่าทะเลซึ่งปัจจุบันเต่าทะเลเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับห้ามล่าห้ามค้าห้ามขายนะครับ
เก็บแล้ว แล้วนาฬิกามา ตกน้ำนาฬิกาก็พัง
แม้กระทั่งซากที่เจอก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ซื้อมาเครื่องมากิน
เราจะได้ จับหรืออะไรไม่ได้นะครับ ต่อมาก็คือไม่สนับสนุนไม่ซื้อหรือใช้ผลิตภัณฑ์จากเต่าทะเล
หรือว่าเราเก็บตังค์ซื้อเองเลยอะ นะ
ไม่บุกรุก
หมื่น
แหล่งวางไข่ของแม่เต่า
นาฬิกา
และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งขยะมูลฝอยลงแม่น้ำทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นพลาสติกกล่องโฟมหรือขวดขนมที่เรากินนะครับแต่เป็นสิ่งที่เป็นพลาสติกไม่ย่อยสลายนะครับ และสุดท้ายก็คือช่วยกันเผยแพร่ ความรู้เกี่ยวกับเต่าทะเลและก็เชิญชวนน้องๆอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล ก็ไม่ทราบว่ามีน้องๆท่านใดมีข้อสงสัยไหมครับ มีไหมครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวเราไปดูเต่าตัวจริงกันเลยนะครับ
ไลฟ์จะไลฟ์ไปถึงไหนเนี่ยถามก่อน
เดี๋ยวเราดูครับมีด้านบนเลยครับ
ไม่ใช่ตลาดนะ
ปลา
เฮ้ยมันไม่ใช่ตลาดนะ เก็บเลย ปิดเลยปิดไลฟ์ ปิดไลฟ์
ต้องกากบาทต้องกากบาท
ฮะ
เดี๋ยวครูถ่ายรูปอีก มาสองคนนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ หันมานี่หนูมาที่นี่ตัวเองอ่ะ ว้า
ไลฟ์สดเลยเหรอ
ไลฟ์สดเลย stop ยังไงวะ
หันมาทางนี้ครับหันมาทางนี้ พักพักไลฟ์ก่อนพักไลฟ์ก่อน
พักยังไงวะ
พักอ๋อพักพักยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดเลยออกไปเลยออกไปเลย
ค่อยค่อยค่อยไลฟ์อัดวิดีโอพอ
อ่าหันมานี่ลูก
เอางี้ไม่ได้ไม่ได้
หันมาหาครู